เย้
ลุง
เอ็ด
น่ารักจัด
ลุงสวัสดีครับ
ก็ตึงอ่ะก็ตึง
เลยอ่ะ
โคตรตึงอ่ะหน้าไอ้แวนที่นี่
อ่ะ ตึงอ่ะ
อยากศัลยกรรมมา
ที่นี่เราไปทุบหน้ามั้งวะ
ไปดิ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 
มี มี
เออทุบหน้าเหมือนพี่โมดดี
เดี๋ยวเรียกความรถก่อน
ต่อ
กว่า
เอารถก่อนเดี๋ยวรถให้
สี่เลยแล้วสี่เลยแล้วสี่เลย
อุ้ย
ไอแวนขับดิ
เฮ้ย
ดูรถก็รู้แล้วอ่ะ
เฮ้ย ลุงหล่อจังอ่ะไม่ลุงวันนี้ลุงหล่อจังอ่ะ
แต่กูก็แต่งตัวอย่างนี้ปกติละ
พี่ป้ามันรถเฮ้ยรถดีจังอ่ะ
ไปไปมันไปทุบหน้าที่ไหนอ่ะ
มึงว่างก่อนไอแวนมึงมาเนี่ย
วางจัดเลยเขาทุบนี่นี่หว่าเขาทุบตรงนู้นนี่หว่า
เลิกกับเมียแล้วเหรอเลยมาหาเมียใหม่เปล่าปกติก็มาหาเมีย
มันรู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ที่ประเทศกูไอ้เหี้ย
ไม่อ่ะอันนี้ลุง เหมือนเหมือนรู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่มันชอบมาหาผู้หญิงประเทศกูไอ้เหี้ย
เพื่อนรู้
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยรู้อ่ะ อ๋อคือถ้ามันว่างปุ๊บมันมานี่เลยอ่ะลุงมันมาแอมเนี่ยมันมาล่าเหยื่อเลยอ่ะ
เออ ใช่ ใช่ไล่เหยื่ออย่างเดียวไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้โหเหี้ยเหี้ยแหวนมึงนี่นะ
ป้ามันทุบหน้าที่เดียวไหมป้าตรงนี้ใช่ไหม
ข้างหน้าเวทีนั่นแหละข้างขวา
เห็นเห็น เห็นพี่ x บอกตรงนี้
หน้าเนี่ยหน้า
พี่เบิกรถมาเลย
มีเงินเปล่า เดี๋ยวเธอไปจ่ายเงินดิ
มีป้ามีมีมี
โอเค เรียกอะไรเรียกอะไรไอแวนเรียกอะไร
ใช่
เลข เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดศูนย์พี่เจ็ดแปดศูนย์
เชี่ยอะไรเนี่ย หุยเงินแดงไอ้สัตว์ เงินแดงไอ้เหี้ยมีเงินแดงด้วย
อ้าวเอาไปละ หรือเปล่านะเอาไหน
ใช่พี่แล้วบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
ศัลยกรรมบอกศัลยกรรม
คนละสองแสนเหรอเซิร์ฟ เซิร์ฟเซิร์ฟให้แวนเซิร์ฟก็ต้องให้พี่ด้วยเปล่า
โอเคโอเคพี่ไม่เป็นไรพี่เลิฟ
ไอ้เซิร์ฟมันเป็นเพิ่งมึงเป็นแมงดามาเนี่ยไอ้เหี้ย
หนึ่งหนึ่งสองครับหนึ่งหนึ่งสองใช่เหรอ
เอออาชีพใหม่แมงดาแมน เดี๋ยวดูเห็นหัวหัวเป็นหัวมันเปลี่ยน
อ่ะพี่ชายพี่เลิฟ
ขอบคุณครับครับครับ
ใหม่ปะ
รู้ครับเขาโชคดีเขาบอกว่า
เออลุกลุกลุกเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
สีฟ้าเหนียวซับผมก็เลยเปลี่ยน
ไม่สีฟ้าสีฟ้าเป็นสีผู้หญิงที่มันคุยสีฟ้า
แวนบอกใครอ่ะแวนต้องบอกใครอ่ะ
เนี่ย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 
อ้าวผมอยู่กับลุงไหม
ไหน
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะพี่
เนี่ยลุงอย่าเพิ่งเข้าใจผิดผมอยู่กับลุงตลอด
แอดมินผู้หญิงอ่ะ
ฮัลโหลครับ
โอ้ลุงไม่หาเชื่อ กระแสมีเมิม
เดี๋ยวกูจะสั่งคนแทงหัวฟ้าให้หมดเลยนะในประเทศน่ะ
เขาอยู่ไหม
รู้
ศัลยกรรมครับ
มันจะเกินไป
ป้าดีดีดีแทงเลย
ดีคุยดีดีดี
เฮ้ยเฮ้ย
เรียกว่าเป็นสองแสนไอ้สัตว์ติดปากหมานะไอ้เหี้ยนี่
พูดอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าทีมึงกูไม่ว่าทีกูไปนู่นแต่มึงโดนกูมั่งอ่ะเป็นเป็นดิ้งด้วยเป็นโดด้าเป็นดิ้งอ่ะ
เฮ้ยดีวันเปิดกาชาแล้วบอกกูด้วยนะไอ้แวน
ได้ป้า
เดี๋ยวไปเติมแสนหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ย
ก็มึงจ่ายเงินไป
ก็สุลต่านอ่ะ
เจ็ดล้านไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวไป
ไม่ลุงเติม
ป้ารู้เหรอ
ชดใช้ให้ รู้ดิเฮียก็มีคนบอกกูอ่ะไอ้สัตว์ตอนกูเดินเข้าไปอ่ะ
รู้เหรอ โคตรเซ็งเลยแม่งไอ้เหี้ย
กูบอกมึงแล้วไอ้เฮียอยู่เฉยๆไม่เป็นไรหรอกกูดูได้ อันนี้ยังไม่โดนถึงพี่เปานะยังไม่รู้ถึงพี่เปานะ
โคตรเซ็ง โอ้ยดีเลยพี่เปาไม่โดนอ่ะ แล้วพี่เปาโดนแล้วก็
สิบล้านปะยี่สิบ
ไอแวนหน้าอะไรอะแวน
หน้าสามเอ็ดหน้าสามเอ็ดปีผิวสิบสี่ไอ้ผิวผิวผิวสิบเอ็ดพี่เอ็กพี่เอ็กแนะนำมาเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าขาวพี่เอ็กบอก
ผิวผิวสามสี่สามสี่เท่กว่า
สามสี่เท่กว่าปะ
มันมีมันมีผิวมอสด้วยนะลุงผิวมอสอ่ะมอสมอสใหม่ใช่ใช่อันนั้นคือผิวที่เขาลงมาใหม่มึงลองดูดิ
เออ ใช่เหรอ เออมึงลองดูนะ
นี่ไอ้ผิวมอสเนี่ยผิวสิบเอ็ดนี่ไอ้สิบเอ็ดโคตรขาวอ่ะ
เออมันขาวใช่มันขาวแบบขาวแบบ
โคตรขาวเลยเนี่ยดูดิ
ขาวแบบดาราเกาหลีอ่ะ
เอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิบเนี่ยขาวปะ
โอปป้า
ว่าจัดเลยดิ
ไม่ได้ไม่ได้ต่างต่างนะ
เออแต่ก็ไม่แตกต่างกันมันมีอีกอันหนึ่งที่ขาวนะมึงไม่ใช่สิบเอ็ดมึงดูดีๆมันมีอีกอันหนึ่งที่ขาวเยอะ
สิบสองสิบสองเนี่ย
ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวบอกว่าไหนขาว
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
บอลเหรอเนี่ย
เออเนี่ยขาวเนี่ย
ข่าวไป
ครับลุงสวัสดีครับ
ไม่ใช่ตูดเด็กหน้าเหมือนตูดเด็กเลยแฟนหน้าเหมือนตูดเด็กเลย
เฮ้ยแต่มันเท่จริงว่ะเฮ้ยมันเท่จริงว่ะเท่จริงว่ะ
ตูดเด็กชัดๆเออโอ้ลุงลุงเออจริงจริงจริง
เฮ้ย อันอันนี้ใครอ่ะ
ไอแวนไง
ไอแวนไอแวน
สวัสดีครับใครอ่ะ
อ๋อเหรอเอาเลยครับเอาเลยครับบาบารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ที่นี่เหรอครับโอ้ย
ไอเหี้ยบอลไอเหี้ยบอล
ใช่ครับรุ่นใหญ่
ครับผม
อันดับหนึ่งประเทศครับ
ใช่
เออ
โอ้ย
เออ
จักรพรรดินี่อ่ะ
นี่แม่นี่แม่คนที่อุ้มผมตอนนั้นนี่
ผมพัดอันดับหนึ่ง
เฮ้ยชื่ออะไรเอ้ยเสียงคุณนะครับเนี่ยฮัลโหลครับ
ก็ก็คนที่อุ้มผมไงครับตอนนั้นอะ ที่คุณนั่งไปกับลุงอะครับใช่ครับ
คุณจำได้ด้วยเหรอ ขอโทษทีแล้วกันที่อดเกินตอนนั้น
<laughs>
ไอ้หวังตอนนี้เขาไม่มีแก๊งหวัง
แต่มีกูว่ะไอสัตว์
ไม่มีใครปกครอง
เออ
ถ้ามึงยุ่งมึงก็โดนส้นตีนแค่
เออไอ้สัตว์
ลุงผม
นั้นเอง
ไอ้เหี้ยน้องชายกูไอ้เหี้ย
รู้ลุงรุ่นใหญ่แต่แต่ลุงให้เด็กเด็กรุ่นใหม่อย่างพวกผมได้เกิดบ้างด
มันเป็น
ไม่
ี
ลุงงั้นผมผมผมก็มีบอลครับลุง
ต้องเกิด สองคนนี้ไม่ได้แค่นั้นเอง
โอ้โห ผมจบแล้วไอ้หวังไอ้เย้ย
ไม่น่ามึงเหมือนตูดเด็กจริงว่ะแวนกูว่าขาว
เฮ้ยไอ้เซิร์คทำ
นี่ไม่เอาอ่ะ
นอกแน่กูจริง
บ้างดีกว่ากูว่ากูว่าทำบ้างดีกว่า
เออเออ
มาเอาดิเอาดีเอาดิจริงเหรอ
ลุงเอาดิเอาลุงเอา ดิลุงเอาดิเฮ้ยลุงอยากดีกว่าแบบนี้หล่อแล้วเชื่อผม
เออ มึงลองไปทำดิมึงลองไปทำดิสองแสนนะไอสัตว์
นี่ไม่เอามันมันมันข่าวไป
เฮ้ยแต่แต่มึงไม่เปลี่ยนเลยนะมึงบอกขาวไปแต่มึงไม่เปลี่ยนเลยนะตอนเนี้ย
ไม่เปลี่ยนขาอยู่พี่
อ่ะมึงมึงเคยใส่ไก่หวังเหรอไอแวนมึงเคยใส่
เฮ้ยมึงดูไอ้เหี้ยหลงเด้มึงดูไอ้หลงเด้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนึกว่าตัวตินตัวตึงเทรนดิ้งเดิมพันไอ้สัตว์ไอ้แวนมึงดูพี่มึงดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มันดูก็ ไอ้เหี้ยกูเนี่ยดูเนี่ย
เฮ้ยมึงต้องคงเอกลักษณ์หน้าเดิมสิเหี้ยรอสุดๆแล้ว
ไม่ผมผมเหมือนที่นู่นเลยลุง
อ๋อ
ตอนนี้ที่ที่นู่นมันในเฉินมันก็ทุบหน้าเหมือนกันเกาหลีเหมือนกัน
อืม ทุบหน้าก็จีบใครไม่ติดหรอกกูใหญ่เฉินดากูว่า
อุ้ยแรงนะอันนี้แรงแรงจัด
โอ้ ลุงอายุช้ำมาด้วยผมดูเขาล่าสุดอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ถ้ามันลืมคนเก่าได้น่าจะได้อยู่กูว่า
มาได้ข่าวเขามีเขามีซัดตำรวจเหรอ
มีอะไรนะ
ไม่มีได้ซัดหมอซัดหมอเขาบอกเห็นเห็นเห็นพี่เปาบอกเนี่ยหลังเรียเขาบอกว่ามีมีมีตีกับหมอเขาบอกไงเขาบอกว่า
ใครอ่ะ ใช่เหรอ
ใช่ นี่เขาทำอะไรอ่ะ
ไอ้เซิร์ฟมีอาหารปะ ฮาคิ
เอ้ยผมให้แวนไปแล้วอ่ะ ลุงเอาปะล่ะผมไปซื้อให้รอนี่รอนี่รอนี่รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เอ้ยขออาหารด้วยดินะประเทศ
กระเป๋าอะไรครับลุง
เอ่อแปดเจ็ดห้า เมื่อไหร่มึงจะขึ้นเป็นจักรพรรดิเนี่ย
อ่า <clears throat> อีกนานเลยลุงของผมยังไม่มีเลย
กาชานมีที่อะไรเดี๋ยวขอลองเก้าเก้า